VivianWeekly.
ตื่นเต้นไม่ไหว วันนี้ครูจะบินไปอเมริกาแล้วค่ะ ไป deal business แล้วก็ไปท่องเที่ยวด้วย เดี๋ยว vlog นี้จะมาถ่ายให้ดูทุกสถานการณ์ ตั้งแต่ไปที่สนามบิน เดินทางในช่วงโควิดไปอเมริกาเนี่ยเขาขอเอกสารอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญพอไปถึงอเมริกาเจอตมจะโดนคำถามอะไรบ้าง และที่สำคัญจะรอดหรือไม่
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
วันนี้จะพาไปชมกันแบบละเอียดค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สนามบินคนน้อยมาก ตอนนี้ก็เช็คอินเสร็จกันไปแล้วนะคะ ก็นี่ได้มาสองอันนะคะ หาเจอแล้วนะคะ lounge ระหว่างรอเครื่อง ตอนนี้นะคะก็มานั่งอยู่ที่ Business Lounge สำหรับคนที่จองตั๋ว Business ของ Airways นะคะ ชิลมาก มีแบบอาหาร มีแอลกอฮอล์ให้ แต่ครูกินน้อยมาก กินแค่นี้จ้า พายาชา พายาชา เนื่องด้วยไม่หิว ทำไมไม่หิว หิวสิ คนน้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวจะฉายวิดีโอให้ดู ขอลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่าอย่าลืมไปหาหมอเพื่อทำ Fit to Fly เป็น Real Time พี ซี อาร์ ก่อนมาขึ้นเครื่อง มัน มันแล้วแต่สายการบินด้วยนะคะ บางสายการบินเนี่ย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง บางสายการบิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องเช็คให้แน่ใจ เพราะได้ข่าวว่าหลายคนน่ะไม่ได้เข้าเมืองเพราะเรื่องนี้เลย เขาเช็คตั้งแต่เริ่มเช็คอินตอนแรกเลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แบบนี้ มันก็จะมีการแยงจมูกแล้วก็สวอปปาก แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ว่าบาง บางอันได้ผลตอนวันนั้น บางวันได้ผลอีกวันหนึ่ง มันก็จะตรวจมาแล้วบอกว่าเราอ่ะไม่มีโควิดแน่นอนค่ะ แล้วเราก็ไปยื่นให้เขาที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ แล้วก็ที่อเมริกาด้วยค่ะ ไป ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วไปกันเลยดีกว่า
เข้ามาแล้วนะคะ ก็ชิลมาก legroom คือว่ายาวมากๆ นอนได้เลย เขาก็มีผ้าห่มผ้าห่มมาให้ตรงนี้นะคะ มองไปข้างๆ ก็ไม่มีคนเลย มีที่ไว้ให้วางของ แล้วถ้าเกิดว่าจะเลื่อนก็อย่างนี้เลยค่ะ นอนค่ะ นอนลงไปค่ะ แล้วมันก็ค่อยๆเอนลงไปค่ะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ขอนอนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมารีวิวใหม่ เมนูมาแล้วนะคะ ก็มี drink ให้กินฟรี white wine วิสกุ้งวิสกี้มีหมด แล้วเขามาถามครูว่าจะเอาเป็นอาหารญี่ปุ่น หรืออาหารอินเตอร์ ส่วนอันนี้สั่งได้ตลอดเวลาเลย ทั้งหมดนี้ก็ฟรีค่ะตอน business class อาหารมาแล้วนะคะ Oh my god ดูดีมากๆ นี่อะไรเอ่ย ข้าวญี่ปุ่นจ้ะแม่ นี่ซุปแหละ โอ้ย love อ่ะ อันนี้อะไร โอ้ยน่าทาน เอาผลไม้ ปังค่ะ ปัง มื้อนี้ปังค่ะ ทุกคน เพิ่งตื่น คือว่า ทุกคนอ่ะเขาลงจากเครื่องกันมาหมดแล้วเว้ย แล้วครูวิเวียนอะอยู่ business ก็เลยอยู่ข้างหน้าใช่ปะ ไม่มีใครปลุกพลอยเลย ก็เลยแบบว่าลงเป็นคนสุดท้าย ไม่พอแค่นั้น คือทุกคนไปไหนไม่รู้ไกลมากแล้วเราไม่เคยต่อเครื่องเราก็แบบ oh my god oh my god สรุปก็นี่ค่ะมาต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ รอต่อเครื่องไปที่ แอล เอ จากสถานการณ์น่าเสียวน่าขวานที่ว่าเราเกือบเป็นคนสุดท้ายในเครื่องตื่นมาคนในเครื่องหายหมดแล้ว ตอนนี้ก็มารอขึ้นเครื่องต่อไป แอล เอ ค่ะ ขอรีวิวเครื่องนิดนึง Business เนี่ยอาหารอร่อยมากๆมากๆอาหารญี่ปุ่นแล้วก็พนักงานเนี่ยดูแลดีมากๆ แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่มีนะคะ ต้องซื้อเพิ่มแล้วก็ค่อนข้างแพง ครูก็ซื้อมาแค่ สามสิบ นาทีมาลองก่อนว่าเร็วไหม สรุปพอได้ แล้วก็เราก็ต้องเดินขึ้นไป gate ใหม่ แต่คราวนี้เราเป็น business ใช่ไหมคะ เราก็เลยได้มาอยู่ที่ lounge ครูเวียนขึ้นไปในเครื่องเนี่ย มัน หก ชั่วโมงใช่ไหมคะ จากแบงคอกไปที่โตเกียว ครูก็หลับในทันทีเลยค่ะ หลับไป สี่ ชั่วโมง ตื่นมาเราไม่มีใครมาปลุกเราเพื่อทานอาหาร ขึ้นไปปุ๊บทานอาหารก่อนเลย อาหารอร่อยมาก เราก็หลับไปในทันทีเลย กินเสร็จปุ๊บก็หลับยาวเลยค่ะ เพราะเรายืดขานอนได้แบบสบายมากๆ ปกติเรานั่งแต่ Economy เราไม่เคยแบบได้อาขายาวๆอะทุกคน อันนี้คือแบบ <laughs> Amazing I love เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศใน lounge นะคะ โอเคก็ใกล้แล้วนะคะ อีกแป๊บหนึ่งจะไปขึ้นเครื่องต่อไป แอล เอ แล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเราโดนตมถามอะไรบ้าง แล้วผ่านหรือไม่ ตื่นเต้น
เครื่องที่ต่อจากอ่า Japan ไป แอล เอ นะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่และสะดวกสบายมากๆเลย ก็ให้ดูนะมันเหมือนเครื่องมันจะใหม่กว่านะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย อันเมื่อกี้มันตรงเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้มันเหมือนเราได้ที่นั่งอีกที่หนึ่งเลย ชอบมากสบาย แล้วเขาก็มีอันนี้มาให้ด้วยนะคะ มีรองทุงรองเท้าเหมือนเครื่องเมื่อกี้ มีหมอนมีเหมือน เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ก็มี eye mask นะคะ มี ear plug อุดหู มีลิปบาล์มด้วย โอ้ยดี แล้วก็มี face mist ปัง หมอนเหมือนครบค่ะ Thank you.
ออกมาแล้ว จะไปผ่านตมแล้ว เฮ้ยออกมาแล้ว โดนถามแบบสองคำถามมาที่นี่ทำไมอยู่นานเท่าไหร่แล้วออกมาเลย หัวใจเต้นแบบ <laughs> คิดว่าแคสหนัง
ใครมา Who's here to pick me up? I say hello. Hello. พี่ตางงเล็กน้อยนะคะ
Oh, whose idea is this? John's idea?
Yes, eighteenth century.
Teacher Vivian, it's on! ตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าเราอยู่ใน แอล เอ โอ้โห ใครมารับนะ พี่ตามารับนะคะ พี่ตา say hello หน่อยสิคะ Hello นี่นักเรียนออนไลน์นะคะ เก่งมากๆ มาเรียนภาษาอังกฤษ โอ้ I love her ก็ตอนนี้ขอ recap นะคะ นั่งมาก็สะดวกสบายมากๆ เนาะ ลงมาตอนแรกตมเราก็ใจเต้น เราก็เตรียมคำถามไว้อย่างดีเลย เตรียมคำตอบไว้อย่างดีในเครื่อง สรุปลงมาโดนถามสองอย่าง คือมาทำอะไร ครูก็บอกว่ามา travel business and shopping เขาก็อืม what business ครูก็บอกนี่เป็น influencer มาที่นี่โดนโรงเรียนเชิญมาเพื่อโปรโมท ถามต่อว่า how long do you plan to stay? One month. My daughter is in Thailand. โอเค Look at the camera. ในใจ oh my god ให้มองกล้อง หลังจากนั้น stamp ปึ๊ก thank you ฉันได้แล้ว ฉันผ่านแล้ว มาดู โอ้ยหกเดือน Amazing มาก ถามทั้งหมดแบบหนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปฉีดวัคซีนเป็นสิ่งแรกเลย ชอบอะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กด like และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตาม story ทุกวันได้ใน Instagram ที่สอนภาษาทุกวันเลยนะคะ คลิปถัดไปเตรียมชม สาม วันแรกของครูวิเวียน ครูทำอะไรที่ไหนกับใครบ้าง มาคนเดียวแบบงงๆ Stay tuned.